วิธีตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยมือถือง่ายๆฟรีด้วยโปรแกรม kinemasrer ไปชมกันได้เลยค่ะ
หลังจากเราโหลดโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ เราก็คลิกเข้ามาเปิดโปรแกรมได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ เริ่มโปรเจกต์นะคะ เราก็เลือก ตัวนี้คลิกเลยค่ะ เราเลือก สิบหก เก้า นะคะ คลิกเข้าไป เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้ามาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มแรกเราก็ต้องเลือกที่ Media นะคะ
หลังจากนั้นเราก็ไปที่คลิปวิดีโอที่พวกเราถ่ายไว้กันนะคะ อ่า งั้นไม่เอาตัวนี้แล้วกัน ปึ๊บ
อ่าเราก็กดถูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูกันนะคะ อ่าคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ เริ่มต้นเราก็ หากเราอยากตัวนี้รู้สึกว่าวิดีโอมันรู้สึกจะ ยาวไปนะคะ เราก็ตัดได้นะคะ นี่คลิกไปที่คลิป เสร็จแล้วมาที่รูป กรรไกร เสร็จแล้วตัดแยกที่หัวอ่านนะคะ อ่ารู้สึกว่าตัวนี้มันมันจะยาวไปแล้วก็ตัดแยกอีกทีตัวนี้ คลิกมา วิดีโอที่เราจะลบทิ้งค่ะ เสร็จแล้วก็ คลิกที่ถังขยะหนึ่งทีนะคะอ่าเราก็จะได้ความ เร็วของวิดีโอที่มันกระทัดรัดขึ้นนะคะ หรือว่า อืมอย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็อยากอยากให้วิดีโอตัวนี้ช้าลงนะคะ เราก็เลือกช่วงที่มันจะช้าโดยการที่เข้าไปที่ตัดแยกเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาที่ตัดแยกที่หัวอ่าน ค่ะ เสร็จแล้วก็มาที่คลิกที่วิดีโอที่เราอยากจะทำให้ช้า ช่วงที่เราอยากจะให้มันช้านะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่ควบคุมความเร็วค่ะ ใช่นะคะ ถ้าเรา ขยับมาทาง หนึ่งจุดห้า หรือว่า สอง วิดีโอมันจะเร็วขึ้น แต่ถ้าเราอยากให้มันช้าหรือว่ามีภาพสโลว์ช้าๆ แนะนำอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะคะ จะพอดี แบบนี้ค่ะ อ่า อ่า อันนี้เรารู้สึกว่าเสียงมันมันค่อนข้างจะรบกวนนะคะ เมย์ก็จะอ่ะแยกเสียงออกมาค่ะ อันนี้ก็ แยกเสียงออกมาเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะ เหมือนเดิมค่ะ แยกเสียงออกมา ปุ๊บ เสร็จแล้วเราไม่เอาเสียงตัวสีฟ้าๆด้านล่างที่เห็นเป็นรูปพินรูปอะไรเงี้ย คือคือเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นเรากดลบได้เลยค่ะ ตัวไหนที่ไม่เอาก็ลบได้เลย อ่า โอเค ง่ายๆนะคะ วิดีโอก็จะไม่มีเสียงแล้วนะคะ อ่า เราแค่รู้สึกว่ามันเงียบเกินไป แต่เสียงที่เรามีมันไม่ดีนะคะ เราก็จะมาใช้เสียงที่มีในมือถือ อ่า เอา เอาอันไหนก็ได้ คลิกไปก่อน เอาตัวนี้แล้วกัน บวกได้เลยนะคะ อ่า มันก็จะเริ่มมีเสียงละ เรารู้สึกเสียงมันดังเกินไป คลิกไปที่เสียง ไปที่รูปลำโพง แล้วก็ขยับลดเสียงได้นะคะ อ่ะ โอเค ก็กดถูกต้องนะคะ วิดีโอเราได้แล้ว อ้าว ขาดอะไรไป เสียงเราได้แล้ว ความเร็ว ความช้าเราได้แล้ว คลิกหายก็เอาเป็น อ่ะ อยากใส่รูปภาพเนาะ รูปภาพนี้เป็นรูปภาพที่เมย์แต่งไว้แล้วเนาะ แต่งไว้ละ ด้านหลัง มันจะดูใสนะคะ ตัวนี้ โอเค นี่ไง นี่ก็จะมีรูปเรานะคะ หรือถ้าอยากจะให้รูปเราขยับ ขยับ ขยับ ก็เอาแบบง่ายๆไปก่อน เอาแบบ แบบเลื้อย แบบลอย อะไรก็ได้ คลิกไป อยู่ที่เราเลือกนะคะ อยู่ที่เราออกแบบ ปึ๊บ เสร็จแล้วสุดท้ายอยากให้มันมีตัวหนังสือนิดนึง ก็ไปที่ตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วจะเอาเล็กเอาใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา ฟอนต์ ฟอนต์นี้ก็ได้นะคะ ตัวหนังสือเราสามารถเปลี่ยนแสง เปลี่ยนสีได้นะคะ อันนี้คือความทึบของแสง อ่า เรา ถ้าเรา ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ชัด เราก็ขยับเพิ่มได้ ก็ใช้ไปที่หนึ่งร้อยนะคะ เสร็จแล้วเงาสีดำๆที่เราเห็นขอบๆมาไม่ชอบปิดเลยนะคะ ตัวนี้ เสร็จแล้วตัวนี้ก็ทำภาพเคลื่อนไหวได้เหมือนกันค่ะ นี่ก็จะเอาทีละตัวอักษรนะคะ ปั๊บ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  อ่า โอเค มาแล้ว อ่า โอเค เสร็จแล้ว อ่า สมมุติเราอยากจะได้ภาพหน้าปก มาที่ตัวนี้นะคะ Export คลิปวิดีโอนี้เรา เราทำเก็บไว้แล้วเนาะ เราก็เอาตัวนี้ มาใส่ นี่นะคะ กดถูกเลย มาแล้ว มันก็จะเพิ่มวิดีโอได้นะคะ หรือว่าตัวนี้มันยาวไป เราก็สามารถขยับเข้ามาได้ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้คลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นวิธีการแบบเริ่มต้นนะคะ เบื้องต้นที่เราจะใช้ก็คือ เสร็จแล้วเราก็ Export โครงการนะคะ ส่งออก ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ หากมีข้อสงสัยรบกวนคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ